สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทำไรกันคุยPODCAST
เย้
อืม ก็มาต่อกันกับภาพยนตร์บอนด์ลำดับที่สอง อันนี้สำหรับใน section ของ Daniel Craig นะ แต่ถ้าเอาในภาพใหญ่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ ยี่สิบสอง ซึ่งภาคที่เราจะมาพูดกันนั้นก็คือ Quantum of Solace กันนั่นเองนะจ๊ะ ในชื่อภาษาไทยก็ใช้ชื่อว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยัคฆ์ร้ายทวงแค้นระห่ำโลก ก็ถือว่าตรงนะ
ระห่ำจังเลยระห่ำมาก
โอ้ ก็ถ้าเอาจริงๆมันก็ระห่ำนะ แม่งบึ้มกันทั้งเรื่องเลย แม่งสู้กันทั้งเรื่องกันบางทีก็มานั่งนั่งดูแล้วก็รู้สึกแบบ
อันนี้แม่งโม้
ถ้าถามพี่พี่ว่าภาคเนี้ยมันไม่โม้แต่เนื้อเรื่องแม่งแทบไม่มีอะไรเลย ก็สำหรับภาคนี้เปลี่ยนผู้กำกับอีกแล้ว เออแฟรนไชส์บอนด์นี่เปลี่ยนผู้กำกับเก่งเหลือเกิน สำหรับภาคนี้ได้คุณมาร์คฟอสเตอร์มากำกับ ซึ่งผลงานที่เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างมากที่สุดของเขาเลยก็คือ World War Z ส่วนบทภาพยนตร์ก็ยังเป็นทีมเซตเดียวกับของ Casino Royale เหมือนเดิม คุณนิวเพอร์วิส คุณโรเบิร์ตเวส แล้วก็คุณพอลแฮกกิส ดนตรีประกอบเหมือนเดิม คุณเดวิดอาร์โน ส่วนเพลงประจำภาคนี้ของ Quantum of Solace นั่นก็คือ Another Way to Die ร้องโดยคุณอาริเซียคีกับคุณแจ็คไวท์อืม
ไม่อยู่ในหัวเลยลืมแล้วเนี่ยมีเพลงนี้
เอาจริงๆว่าถ้าถามพี่นะ เพลงที่เป็นเซตคู่เนี่ยของแฟรนไชส์บอนด์ในยุคเดนิเอลเครกเนี่ยจำแทบไม่ได้เลย เออแต่เป็นเลขคี่เนี่ยจำได้หมดเลยนะ ทั้ง You Know My Name Skyfall ก็เป็นชื่อภาคด้วยแหละ มันก็เลยทำให้เราจำได้
เออ
เออ แล้วก็ No Time to Die
เฮ้ยเวกเตอร์เวกเตอร์ผมยังจำได้อยู่ของไอ้ดอนเดวิดอะเออยังฟังอยู่บ่อยๆแต่ภาคของ Quantum Solace นี่คือแบบว่าไม่อยู่ในหัวจริงๆนะเว้ยแม้แต่บอลภาคนี้เองก็เป็นภาคที่ผมไม่ได้ชอบแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดดูแล้วก็ความจำเกี่ยวกับบอลภาคนี้คือศูนย์ทั้งที่ดูเมื่อต้นปีนี้เองด้วยซ้ำ
Spectre จอห์นเดวิดเหรอ แซมสมิธเว้ย
เออเออแซมสมิธไอ้ดอนเดวิดใครวะเดี๋ยว
เออ เออไปเอามาจากไหนเนี่ยพ่อเอ้ย
เดี๋ยว
เออ ก็ว่าอยู่จอห์นเดวิด
ตอนตอนตอน
จอห์นเดวิด
ตอนเดวิดใครวะผมพูดถึงใครมาเนี่ย
จอห์นเดวิดวอชิงตันเหรอ ฮะ นึกถึงเทนเน็ตปะเนี่ย เออ
ไม่พูดถึงทำไมวะ
สำหรับ Quantum of Solace เรื่องราวก็ต่อ ใช้คำว่าต่อเลยนะ ต่อแบบเชื่อมกันสนิทเลยกับของภาค Casino Royale หลังจากที่เวสเปอร์ลินตายเสร็จปุ๊บบอนด์ก็ตามหาตัวมิสเตอร์ไวท์ซึ่งก็เป็นตอนจบของ Casino Royale เนี่ยแหละ เพื่อที่จะมาหาความจริงว่ามิสเตอร์ไวท์ทำงานให้กับใคร แล้วองค์กรลับลึกลับลับไม่พอนะลึกลับด้วย คือองค์กรอะไรกันแน่ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเนื้อเรื่องของภาค Quantum of Solace เนี่ยแหละ ซึ่งบอนด์ก็ต้องเข้าไปพัวพันกับอีกองค์กรหนึ่งที่วางแผนจะก่อความไม่สงบ ซึ่งองค์กรนั้นก็คือควอนตัม และนอกจากก่อความไม่สงบก็มีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่เป็นนัยยะทางการเมืองด้วย ไม่ได้แค่ก่อความไม่สงบอย่างเดียว รวมไปถึงตามหา คนที่อยู่เบื้องหลังที่ฆ่าเวสเปอร์แฟนของเขาด้วยนั่นเอง
อืม
เรื่องย่อก็ประมาณเนี้ยเออไม่ค่อยมีอะไรเยอะซึ่งเอาจริงๆในความรู้สึกของพี่นะตอนที่พี่ดูอ่ะพี่โอเคนะกับบอนภาคเนี้ยเออคือถ้าเทียบเอาแค่
อืม
Casino Royale กับควอนตัมอ่ะถ้าเทียบกันโอเคภาคเนี้ยหลักๆมันเน้นล้างแค้นแหละเออดังนั้นถ้าถามพี่คนไม่ค่อยชอบกันอ่ะจะไม่ค่อยแปลกคือนอกจากเน้นล้างแค้นแล้วไม่พอยอมรับอันนี้พูดกันตรงๆในฐานะแฟนบอลเลยยอมรับเลยว่าภาคเนี้ยเนื้อเรื่องแม่งออกทะเลด้วยเออคืออย่างภาคที่แล้วใช่ไหมโอเคมันก็ยังมีแบบ part ที่เกี่ยวข้องกับมิสเตอร์ไวท์เยอะอยู่แต่ part เนี้ยมิสเตอร์ไวท์มีบทแค่ต้นเรื่องกับช่วงกลางเรื่องแบบเห็นอยู่ในโอเปร่าเฮาส์นิดนึงซึ่งเป็นตอนที่กลุ่มควอนตัมประชุมกันเนี่ยแหละเออมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าภาคเนี้ยมันเป็นบอนที่เออหลักๆคือเน้นเรื่องการล้างแค้นซะส่วนใหญ่เพราะขนาดตัวละครของคุณโอก้าเนี่ยที่เป็นสาวบอนประจำภาคอ่ะก็มีเนื้อเรื่องที่เป็น part ล้างแค้นเหมือนกันเออสรุปคือ part เนี้ยเน้นล้างแค้นทั้ง part สมชื่อภาคเลยไงพยัคฆ์ร้ายทวงแค้นระห่ำโลกก็ล้างแค้นกันทั้งภาคเลยแค่ว่าแบบบอนก็ล้างแค้นให้เวสเปอร์ แล้วก็ของฝั่งตัวละครของคุณโอก้าก็ล้างแค้นให้กับครอบครัวแต่ว่า
อืม
ในเนื้อเรื่องระหว่างทางก็จะแบบมีการหาองค์กรลับองค์กรนั้นนิดนึงเออหลักๆมันหลุดไปไหนก็ไม่รู้แต่ถ้ามองเอาแบบเออดูเอาสนุกมันก็โอเคแล้วมันก็ทำให้เห็นมิติตัวละครบอนเพิ่มมากขึ้นด้วยแหละคือมันทำให้เห็นน่ะว่าเออบอนคนเนี้ยมีเลือดเนื้อจริงๆแล้วเราก็จะได้เห็นด้วยว่าหลังจากการที่เวสเปอร์ตายเนี่ยบอนก็จมอยู่กับความแค้นเลยอ่ะเออเน้นไล่ฆ่าเพื่อที่จะหาตัวองค์กรลับกระชากหน้ากากออกมาให้ได้เพื่อล้างแค้นซึ่งท้ายสุดไปยันจบเรื่องแม่งก็หาไม่เจอเว้ยสรุปคือเอ้า
กูดูเพื่ออะไรวะ
เอาจริงๆพี่ดูพี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกก็แค่เออมันอาจจะจบที่ควอนตัมอะไรอย่างเงี้ยองค์กรลับก็คือเป็นควอนตัมก็ได้แต่ท้ายสุดมันก็ไปเฉลยใหญ่จริงๆใน Spectre อีกทีนึงซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดกันตอนนั้นอีกทีแหละเออแต่ก็เรียกว่าเป็น arc ของคาสิโนกับควอนตัมที่มันเชื่อมต่อเนื้อเรื่องกันแล้วพี่รู้สึกว่ามันโอเคอ่ะเออยอมรับว่าใช่ควอนตัมมันดูเป็น side quest แหละเออดูไม่มีอะไรเลยหลักๆเน้นล้างแค้นแล้วก็หาองค์กรที่ฆ่าเวสเปอร์แค่นั้นแต่ถ้ามองแบบดูเอาสนุกอ่ะดูเน้นเอามันอ่ะเออภาคนี้แม่งมันจริงคือแม่งสู้กันทั้งทั้งเรื่องเลยเอาแค่เปิดมาก็ car chase เป็นภาคที่พี่มองว่า car chase มันที่สุดในบรรดาทุกภาคแล้วว่างๆพี่ก็จะชอบมานั่งเปิดดู cutscene บ่อยๆเพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่มีภาคไหนแล้วที่ทำ car chase มันได้เท่าภาคเนี้ยเพราะอย่างภาคแรกของ Casino Royale ก็ car chase เป็นแค่แบบขับรถตามแค่นั้นอันนั้นคือหลักๆแต่ภาคเนี้ยอันเนี้ยคือขับหนี คนร้ายเออส่วนภาค Skyfall ก็ขับตามคนร้าย Spectre ก็ขับสู้กับตาเดฟบาทิสตาเนี่ยแหละพี่ก็เลยมองว่าภาคเนี้ย car chase สนุกแอคชั่นก็สนุกเออต่อยกันถึงเลือดถึงเนื้อดีแล้วก็เป็นภาคที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเยอะที่สุดแล้ว เออแม่งระเบิดบ่อยชิบหายเลยบอกไมเคิลเบย์มากำกับก็กึ่งกึ่งจะเชื่อนะแต่ไมเคิลเบย์ระเบิดเยอะกว่านี้ไงและเอาจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบถึงแม้ว่าเออมันจะหลุดออกจากเนื้อเรื่องแต่ว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของภาคนี้ด้วยก็คือความเทาของโลกใบนี้รวมถึงการทำธุรกิจแล้วก็ความเทาในทางด้านการเมืองด้วยคือในเรื่องอ่ะเราจะเห็นได้เลยว่านายทุนอ่ะพยายามที่จะผูกขาดทรัพยากรแล้วก็เอาทรัพยากรนั้นอ่ะมาขายต่อกับประเทศต่างๆหรือคนต่างๆคิดราคาที่สูงขึ้นซึ่งโดมินิกีก็ได้ไปค้นพบบ่อน้ำใต้ดินแล้วก็ทำการระเบิดเอาหินไปปิดไว้เพื่อไม่ให้น้ำส่งเข้าไปยังตัวเมืองเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติแล้วก็เอามาทำธุรกิจต่อซึ่งนอกจากทำธุรกิจต่อก็ยังไปบังคับให้อดีตเผด็จการที่มีเป้าหมายอยากจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วก็ให้องค์กรลับที่โดมินิกีนทำงานอยู่ช่วยคือเรียกได้ว่ามันเป็นการทำธุรกิจที่แบบสีเทาจนเกือบจะดำและและนอกจากนั้นในตอนที่เอ็มอ่ะคุยกับหัวหน้าของเอ็มอีกทีนึงเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขามีพูดมาประโยคนึงว่าและถ้าไม่ให้เราทำธุรกิจกับผู้ร้ายแล้วจะให้เราทำธุรกิจกับใครล่ะก็ในเมื่อมันไม่มีคนให้ทำแล้วคือเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้ามามีความเกี่ยวข้องด้วยกลายเป็นว่าภาคประชาชนคนที่อยู่ในส่วนของชนชั้นกลางกับชนชั้นล่างต้องมารับภาระตรงนี้โดยผู้ที่มีอำนาจหรือกลุ่มชนชั้นสูงที่มีเงินเขาก็ไม่ได้ระแคะระคายอะไรเพราะท้ายสุดยังไงเม็ดเงินก็เข้ากระเป๋าของพวกเขาอยู่ดีคือโอเคแหละประชาชนก็ได้รับสิ่งที่รัฐบาลจัดหามาให้ซึ่งเป็นเงินจากภาษีที่เสียไปแต่ประเด็นคือถึงแม้จะบอกว่าได้รับบริการเหล่านั้นได้รับสวัสดิการเหล่านั้นก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องมาเสียเงินในจำนวนที่แพงอยู่ดีไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้รับมาแล้วเราเสียเงินในราคาถูกซะเมื่อไหร่กลายเป็นว่าประชาชนท้ายสุดยังไงก็เสียผลประโยชน์ทางอ้อมโดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือเราอาจจะไม่รู้ตัวอีกทีนึงด้วยคุณคุณเหมือนประเทศแถวนี้เนาะอย่างที่บอกว่าถึงแม้แบบเนื้อเรื่องมันจะหลุดออกไปก็เถอะแต่ในส่วนความเทาตรงเนี้ยที่แฝงมาในภาค Quantum of Solace เนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนที่พี่ชอบมากเลยนะเอาจริงๆภาคเนี้ยมันก็อย่างที่บอกแหละเป็นภาคที่ side quest แล้วก็ทำให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ของ Bond มากขึ้นเออเห็นเลยว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับคนรักของเขาเออดังนั้นก็ถ้าจะดูภาคนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องบอกว่าถ้าจะดูภาคนี้หรอกยังไงก็ต้องดูอ่ะเออเพราะถือว่า Casino Royale กับ Quantum มันต่อกันเออและถ้าคุณดูยาวถึง Spectre ด้วยเนื้อเรื่องมันต่อยาวกันหมดถ้าคุณขาดภาคใดภาคหนึ่งไปอ่ะคุณก็งงอ่ะคือยอมรับแหละว่าภาคนี้เป็นภาคที่ใช้คำว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบกัน
อืม รวมถึงผมด้วย
แต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ยังมีบางส่วนที่ถูกนำไปเล่าต่อ ในอนาคตและอย่างที่บอกด้วยว่า
มันก็สำคัญแหละ
มันทำให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ของ Bond มากขึ้นจากภาคคาสิโนด้วยถ้าภาคนี้จริงๆไม่ค่อยมีอะไรพูดเพราะอย่างที่บอก
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะจริงๆ
เป็น side quest อะเอาจริงๆ
นะถ้า เออถ้าพี่จะถามผมว่ารู้สึกยังไงผมก็ไม่ชอบไม่ชอบจริงๆนะเนี่ยมันไม่อยู่ในหัวจริงๆเลยแบบว่าลืมไปแล้วอ่ะไอสิ่งที่อยู่ในหัวในภาคนี้คืออะไรรู้ป่ะไอรายการตีสิทธิ์ที่เอาน้าติงกับคนภาคนางเอกอ่ะเขาจากทีมอินซีมาพากตลกให้นั่นแหละผมยังจำอันนั้นได้มากกว่ายังดูไอ้นั่นไหนยังดูสนุกกว่า Quantum Solace ทั้งเรื่องอีกอ่ะ
พี่จำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นอะหมายถึงแบบจำไอ้พวก
เออ
detail นอกอะแต่ถ้า detail ในเรื่องก็จริงๆก็จำอะไรไม่ได้นอกจาก car chase อะ
ไม่ชอบแอคชั่นผมยังไม่ชอบเลยจริงๆอันนี้พูดพูดแบบตรงๆจากใจแล้วนะขนาดนี้แบบว่าผมเป็นคนดูหนังที่แบบไม่ได้อะไรมากนะก็ยังรู้สึกว่าแบบไม่ชอบแอคชั่นในเรื่องนี้รู้สึกว่ามันมั่วดูแบบ shaking cam บ้างคลิกคัดคลิกคัดแบบว่าอะไรนักหนาของมึงวะ
ก็สไตล์แอคชั่นไงโอ้ถ้าเราไม่ชอบ
ไม่ชอบ
Quantum of Solace ไปเจอ Resident Evil Final Chapter ดีกว่าปวดกระบาลเลยอ่ะ
ไม่ต้องแค่ Resident หรอกไอ้แค่ไอ้ Monster Hunter ดูไปยังปวดกระบาลไม่ ไม่ชอบไม่ชอบจริงๆโอเคถามว่าถ้าผมเปิดดูอีกรอบก็แบบว่าไม่คิดอะไรก็อาจจะสนุกแต่เอา first impression ก็คือไม่ค่อยประทับใจภาคนี้เท่าไหร่ก็เลยแบบไม่อยู่ในหัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะดูต่อ
อืมก็แล้วแต่คนแหละแต่ยังไงสำหรับพี่พี่ไม่ติดปัญหาอะไรพี่โอเค
มันเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเออคือมันไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องชอบเหมือนกันเนาะเออ
อืม
มันก็แล้วแต่คนเนาะ ก็มันก็ต้องอยู่ร่วมกันได้เหมือนผมกับพี่ก็กับพี่ก็ชอบผมก็ไม่ชอบก็แค่นั้นนะก็ไม่ได้ตีกันไม่ได้ต่อยกันซะหน่อย
เออ ก็ยังไงดูเถอะถึงแม้แบบอาจจะไม่ชอบแต่มันก็มีความสำคัญที่จะต้องดูนะสำหรับ Quantum of Solace อืม
อืม
ไปกันต่อที่ Skyfall ดีกว่าเจอกันใหม่ episode หน้า
ครับยังไงก็ติดตามไปด้วยเราจะมาอัปเดตกันทุกเมื่อเมื่อมีเวลาเมื่อตัดเสร็จ
อืมเจอกันใหม่ episode หน้าจ้ะบ๊ายบาย